อ่ะทีนี้มาลองดูแบบฝึกหัดนะคะ คือให้ดูนะคะว่าจากรูปมีแรงกระทำที่มีน้ำหนักน้อยมากดังภาพ แรงใดที่ทำให้เกิด moment ของแรงในทิศตามเข็มนาฬิกา moment ของแรงในทิศทวนเข็มนาฬิกา และ moment ของแรงแต่ละแรงมีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็คือ 1. หาก่อนดูเป็นไหมว่า moment ทวนเข็มนาฬิกา แรงอันไหนที่ทำให้เกิด moment ทวน แรงอันไหนที่ทำให้เกิด moment ตามเข็มนาฬิกาและแต่ละแรงมีค่า moment เท่าไหร่ ถ้าทวนหรือตามให้ดูทิศของแรง ทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ยให้ดูทิศของแรง แต่ถ้าหาค่า moment ให้คำนวณเด็กๆจุดหมุนอยู่ไหน จุดหมุนอยู่นี่นะจ๊ะ ดังนั้นถ้าเราออกแรงกระทำ F1 หมุนทวนเข็มหรือตามเข็มคะ F1 ก็ต้องแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าตามเข็มจ้ะ F1 ตามเข็ม F2 F2 แบบนี้จุดหมุนอยู่นี่ แสดงว่ามัน F2 มันต้องหมุนแบบนี้เนาะ ก็ต้องเป็นทวนเข็ม F3 ล่ะ F3 ดึงขึ้นแบบนี้จุดหมุนอยู่นี่ มันก็เหวี่ยงไปแบบนี้ตามเข็มนะคะ มีค่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า moment ตามเข็มนาฬิกา ก็จะมี F1 กับ F3 ส่วนถ้าเป็น moment ทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็น F2 เราหาค่า moment ได้โดยการคูณเอาค่าตรงนี้ค่ะมาคูณ เพราะฉะนั้นทวนก่อนทวนก็คือ F2 ค่า F2 มีค่า 3 นิวตัน คูณกับอะไร คูณกับระยะห่าง ถามว่า F2 ห่างจากจุดหมุนเท่าไหร่ ใช้ 3 ไหม ไม่ใช่ เพราะถ้า 3 มันแค่นี้เองนะ แต่มันห่างนี่แสดงว่าระยะห่างมันก็คือ3บวก4 7เนอะ3 7 21 เพราะฉะนั้น 21 นิวตันเมตร มาดูต่อมา มาดู F1 กับ F3 ว่ามีค่า moment เท่าไหร่ F1 เท่าไหร่ F1 2 2 F3 1 F1 คูณกับ 3 4 5 6 7 ระยะห่างของ F1 ดูก่อน 3 3 เป็น 6 7 8 9 10 เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น2คูณ10 กับ4คูณ1 2 10 เป็น 20 4 1 4 นิวตันเมตร ดังนั้น moment ทวนเข็มนาฬิกากับตามเข็มนาฬิกา เราดูนะตามเข็มนาฬิกามันมี 2F F1 กับ F3 เพราะฉะนั้น moment ตามเท่าไหร่ แล้วก็ moment ทวน ที่เราคำนวณนะจากรูปนี้ moment ตามนี่ก็คือเอา 20 นิวตันบวกกับ 4 นิวตัน ส่วนอีกฝั่งได้เท่าไหร่คะ F2 ก็คือ3คูณ7 3 7 21ฝั่งนี้เท่าไหร่ 24 24 ถามว่าเท่ากับ 21 ไหม ไม่เท่า moment ไหนเยอะกว่าคะ moment ตาม ผลสรุปของ moment อันนี้จะเกิดผลก็คือคานเนี่ยมันจะเอียงไปตามเข็มนาฬิกาด้วยค่าแรงเท่าไหร่ ถ้ามันอยู่ในทิศตรงกันข้ามต้องหักลบกันเนาะ24 ลบ 21 3 นิวตันเมตร โอเคนะ แบบนี้เลยค่ะ อีกข้อหนึ่งให้เด็กๆดูก่อน จุดหมุนอยู่เนี่ยไม่กึ่งกลางนะคะ ทีนี้มาดูดีๆว่าแรงที่ออกมาเนี่ยมันมี F1 F2 F3 แล้วก็ F4 แรงอันไหนที่ไม่มีผลต่อ moment เลย รู้ไหม เราเคยบอกไว้ว่าตัวแรงที่ไม่มีผลต่อ moment แรงที่ทำที่จุดหมุน เพราะฉะนั้นแรง F2 เนี่ยไม่มีผลไม่ต้องคิด แต่ F1 มีผลไหม นี่จุดหมุนอยู่นี่ F1 เป็นแบบนี้แสดงแบบนี้ตามเข็ม F3 จุดหมุนอยู่นี่ดึงขึ้น อันนี้ทวน F4 ตาม โอเค มาดูนะคะว่าข้อนี้ตกลงแล้ว moment ของเรา มันเกิด moment ทวนกี่แรง moment ตามกี่แรงตอบก่อน moment ทวนมี1แรงก็คือ F3 ส่วน moment ตามเนี่ยมี2แรงก็คือ F1 กับ F4 F2 ไม่เกิด moment เพราะว่ามันทำที่จุดหมุน มาคำนวณหาค่า moment กันดีกว่าควรนักเรียนทำได้นะ ตรงนี้ก็คือให้หนูทำได้เลยนะคะ ลองทำดู เราได้ moment เท่าไหร่เราก็คูณไปนะคะ F1 ได้เท่าไหร่ F4 ได้เท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วเอาผลรวมของ moment เอามาวางไว้ที่นี่ค่ะ แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าใครมากกว่ากันนะคะ ว่าใครมากกว่ากัน ก็จะดูว่าใครชนะแหละพอเราได้เสร็จเราก็ดูว่า moment ของแรงในทิศตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมีขนาดมากกว่า moment ของแรงในทิศทวนเข็มนาฬิกานะ โดยมี moment ของแรงเท่ากับเท่าไหร่เราก็เอาคำนวณนะคะ ตรงนี้นักเรียนไปทำนะคะ มันไม่ยาก แต่ข้อนี้ขอพูดนิดนึง ในภาพเนี่ยเป็นภาพที่กล่องสี่เหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยยาวด้านละ1 เมตร ดังภาพ มีแรง F1 F2 F3 F4 ซึ่งมีขนาดแสง 2 นิวตัน จุดหมุนอยู่กึ่งกลางวัตถุพอดีเป๊ะ F1 คือนี้ ถามว่าระยะห่างจากจุดหมุนนะระยะห่างก็คือจากจุดหมุนเนี่ยแนวตั้งฉากห่างเนี่ยวัดแนวตั้งฉากจากจุดหมุน แสดงว่าห่างเท่าไหร่ ห่างเท่าไหร่คะ โจทย์บอกว่าทั้งหมดนี้ 1 เมตร ระยะห่าง F1 ถึงจุดหมุนตรงนี้ก็ต้องเท่าไหร่คะ 0.5 ถ้าเราได้ F1 ห่างจากจุดหมุน 0.5 F2 เป็นไง ก็ 0.5 F3 ก็ 0.5 F4 ก็ 0.5 เพราะอะไรมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยระยะห่างมันต้องเท่ากัน แรงใดบ้างทำให้เกิด moment ของแรงในทิศตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาก็คือแบบนี้ F อะไร F4 แล้วถ้าทวนเข็มนาฬิกา มี F อะไรบ้างที่ทำให้เกิด moment ทวนเข็มนาฬิกา ปึ๊บ F1 F2 แล้วก็ F3 ค่า moment ของแรงแต่ละแรงมีค่าเป็นเท่าไหร่ moment ของ F1 ก็จะเท่ากับแรง 2 นิวตัน คูณด้วย 0.5 moment F2 ก็จะเท่ากับ 2 คูณ 0.5 F3 เท่ากับ 2 คูณ 0.5 F4 เท่ากับ 2 คูณ 0.5 อ่ะ โอเค แต่อย่าลืมนะเด็กๆ ทุกอันนี้เอามารวมกันได้ไหม รวมกันไม่ได้ รวมกันได้กี่อัน นี่ moment ของ F1 F2 F3 รวมกันได้ ได้ 1 ได้ 1 ได้ 1 แล้วก็ได้ 1 แต่ลองดูก่อนเขาถามอะไร <laughs> moment ของแรงแต่ละแรงมีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่าไหร่คะ 1 นิวตันเมตร เขาถามว่าแรงที่ทำให้เกิด moment ของแรงในทิศตามเข็มนาฬิกาคือ F4 โดย moment ของแรง F4 มีค่า 1 นิวตันเมตร แรงที่ทำให้เกิด moment ของแรงในทิศทวนเข็มนาฬิกา F1 F2 F3 โดย moment ของแรงแต่ละแรงมีค่า 1 นิวตันเมตรนะ เท่ากัน ไม่ยากเนาะ อันนี้เขาถามเรา อันนี้ลองทำดูนะ จะเจอคำถามแบบนี้แหละ ฝั่งซ้ายเห็นจุดหมุนนะ แล้วก็เขาถามว่าต้องแขวนมวลหนัก 16 นิวตันเนี่ย ไว้ที่ตำแหน่งนะคะ ไว้ที่ตำแหน่งใด x ควรเป็นเท่าไหร่ moment ฝั่งซ้ายรู้ไหมคะ รู้ เราอยากรู้ moment ตามเนี่ยต้องฝั่งนี้ต้องแขวน 16 นิวตันระยะห่างเท่าไหร่ เป็น moment ตาม m ตามเท่ากับ m ทวน m ตามก็เป็น 16 คูณ x จะเท่ากับ m ทวนก็คือ 10 คูณ 2 x เท่าไหร่ x ย้าย 16 ไปเลยค่ะ 12 20 20 หารด้วย 16 1.25 เพราะฉะนั้นระยะที่แขวนมวล 16 นิวตันเนี่ย อยู่ห่างจากจุดหมุน 1.25 เมตร ตอบ อ่ะ ข้อที่ 5 แรง F1 กระทำต่อวัตถุที่มีน้ำหนักน้อยมากนะคะ ต้องนำมวลที่มีน้ำหนักกี่นิวตันมาแขวนที่ตะขอจึงจะเกี่ยววัตถุให้อยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุน อยากรู้มวลตรงนี้ว่าควรเป็นเท่าไหร่ เราก็จับเลยค่ะ M ทวนเท่ากับ M ตาม M W นี่เป็น F ก็ได้ F 2 คูณกับ L 2 ก็คือ F 2 เราไม่รู้ เราอยากรู้มันเท่าไหร่ แต่ L 2 เรารู้คือเท่าไหร่คะ คูณ 5 โอ้ 5 ไม่ได้ ต้องเป็น 0.05 เพราะอะไรเซนทำเป็นเมตร ส่วนอีกด้านหนึ่ง F1 คือ 60 คูณด้วย 0.04 ได้เท่าไหร่นะคะ 6 6 4 24 24ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง แต่นี่มัน 6 4 24ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นได้เท่าไหร่ 2.4 หารด้วย 0.05 2.4 เด็กๆหลายคนแบบหารไม่ได้นะเนี่ย 0.05 ทำยังไงให้ตัวหารมันเป็นจำนวนเต็ม เอา100ไปคูณฝั่งนี้ใช่ไหมคะ ถ้า100คูณฝั่งนี้100ก็ต้องคูณตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ได้ 240 อ่ะ เพราะฉะนั้นเอา 5 หารด้วย 240 ก็จะได้ 5 4 20 5 8 40 อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นจะต้องใช้มวลที่มีน้ำหนัก 48 นิวตัน คิดได้แบบครูไหมคะ ไปลองดูนะคะ ส่วนข้อนี้เนี่ยให้ลองไปทำดูนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ทำได้ ข้อ 4 ไม่ต้องทำ 2 3 5 6